สวัสดีครับช่องพ่อหนุ่ม meaw ลู่ลำเพลิน show official นี่แหละครับ มาตามคนหน่อยครับ มานอนหลับอยู่ไฮ่นาพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีแล้ว นี่ครับ มานอนหลับอยู่ไฮ่นาพี่ครับว่ามันร้อนข้างในร้อนอีหลีครับช่วงนี้มันห่มเด้ครับมันเลยเย็นดี เลย นำมาเพิ่น พี่เพิ่นไปไสบ่นี่ มานำกัน ปูสาดนอนเย็นดีครับ โอ้พุ่นพ่อมอด เออ เห็นพ่อมอดแล้วบ่ ฮะ เอาเอา โอ้ ไงไปนอน อืม
แก้วนึงว่าค่อยกินนึงว่านิ้ว
อืม
จับมาอย่าให้น้อยหนามัน
อืม อืม
ทิ้งให้ดูหน่อย พ่อ เอาโคเกียวหนึ่งจ้ะ โคเกียวหนึ่ง อุ้ยนะคะหวังเลยไปนอน
ยังบ่ทันรู้ครับว่ามันเข้ามาไป
จะต้องปิดประตู
ครับ
ประตูนี้ด้วย
ครับครับเดี๋ยวให้เพิ่นปิดก็ได้ครับครับผม
ปิดแง้มๆได้บ่ครับบ่ต้องปิดตาย
เขาอยาก
ปิดแง้มได้บ่
เขาอยากโดน
เขามาหาหมอลำนะ
ครับ
เอ้ยผมคือสิเข้ามาได้ล่ะนี่ นี่ดิ
ปิด ปิดเลย
ปิดแง้มๆนิดหน่อยได้บ่
พ่อมีเงินสดบ่
บ่มี อืม เพิ่นบอกให้ปิดประตูไว้ครับย้านคนหันเข้ามาครับ
เขานี่เนาะเขาเข้าบุญกันได้แม่
บ่เป็นหยังดอกครับเราปิดเยี่ยมๆไว้ก็ได้เดี๋ยวเราเที่ยวไอ้ทางอันนี้เราอันนั้นเอาก็ได้ครับ ปิดเยี่ยมๆไว้ก็ได้ครับ เขียนป้ายไว้เลยบ่กัน <laughs> พ่อมอดก็เล่นอยู่ผู้เดียวก็ได้ดอกอยู่ข้างนอก <laughs>
เบิดจักบาทถามแน่
เล่น
หาแต่อย่างอย่างเดียว
ไปไปเบิ่ง
โอ้มันเรียนมา
ไปมาไป
ขออีกมื้อหนึงนะมื้อนี้เพราะมื้ออื่นสิได้กลับบ้านแล้วยาวเลย <laughs> เฮาเฒ่าแล้วนอนจั่งใดก็ได้ดอก
อย่ามาเว้า สามร้อยแล้วมื้อนี้ meaw ค่าซับอารมณ์อ่ะ
อุ้ยหมู
หมูอื้อ อืม เห็นบ่
ไปอีกรอบหนึงอ่ะยังใส่พอมาเปิดได้ไหม
จัก
เนี่ย
มันอยู่ท้ายรถบ่เหรอ โอ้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 เอาเงินให้พ่อพงยังยี่สิบบาทนะฮะค่าพัดลมเรา ยังบ่
เดี๋ยวก็เอาเป่าแล้ว จัดอีหยังไม่เสีย
ถ้าลูกป่าเท่ากับมีก็ตก
ไปไปไปเอาพัดลมไปกับพ่อพงเนี่ยไปแล้วไปเอารถเดี๋ยวเขาจะเอาเงินให้เราดอกไปแล้ว นะครับ
พ่ออยู่ไส
อยู่ท้ายรถ ฮะ ไปติล่ะแม่ ครับ
แดนเซอร์เขาสิเต้นบ่ล่ะกันสิบ่สามารถปาดหมูอยู่นี่ติ
ขนาดทั้งนี้ปาดเสียเครื่องหนึงพุ่นเด้อ เอาแบบไหน
แดนเซอร์แกแกสิบ่เต้นนะนะแกสิสามารถปาดจมูกแล้วนะขาย่าง
เออ ปาดแตะหมูติ อืม ครับกำลังเตรียมตัวครับ อันนั้น เฮ้ย เดี๋ยวไปหาเบิ่งอยู่ท้ายรถก็ได้ หาเบิ่งอยู่ท้ายรถก็ได้ แม่นหลอดไฟ แม่นบ่น้อบ่ได้รถไฟ ท้ายรถบ่น้อ
ก็จะได้เสียสละนะเวลา นะเสียสละกำลังกายกำลังใจเนาะนะมาบริการนะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ มันอยู่ท้ายรถ
ที่มาร่วมในงาน
เพราะต้องใช้หลอดไฟสองหลอดเวลาแต่งหน้าครับ
ที่วัดระคาคุณารามของเราอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้
นี่มีมวยพร้อมครับมื้อนี้
ทาง
ครับ สนามเวทีมวยไทย
การเจอจิตวโรและก็สาธุชนทุกวัดระคาคุณารามเนาะต้องกราบขอบพระคุณนะครับทีมงานนะปนวัดเทราม วันแรกก็มาแล้ววันหนึ่งนะพรุ่งนี้อีกเที่ยวหนึ่งนะกราบขอบพระคุณอย่างสูง ที่ท่านได้มีจิตใจที่ มี
เจ็บมันงานกับมือละเหี่ยว
ได้มาแล้วครับ เออนั่นน่ะ พัดลมบ่มีพัดลมบ่ได้ครับอากาศ เพราะหัด
พ่อจีนี่แม่ สัญญาที่เป็น เห็นไม่เคยเห็นมันบอก
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บฮะ
เห็นไปมากกว่าเห็น
เอาละครับ เอาละครับ เดี๋ยวพอไปได้ปะ บุ้ยสุดยอดเลยครับ <laughs> สุดยอดเลย มันเป็นน้ำตรงนี้เป็นน้ำ <laughs> ครับครับครับพอกัน การกินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
โอ้ยนำหาลูกสาวบักคักเลย
จงดลบันดาลให้ครอบครัวสายยศและก็ครอบครัวสีหล่อสายกระสุน
พูนไปนอนที่พุ่นกับใบกีพุ่นน่ะ อยู่ห่มพุ่นโอ้ยมันก็เย็นดีแล้วให้เนาะ เมียน
ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายไข่ไข่เนาะ
ไปนอน
ทางด้านนู้นนะครับเจ้าหน้าที่ท่านประพิธีเนาะนะให้ทุกท่านได้บูชาขันครู
กินก๋วยเตี๋ยวดิบัดนี้
ขันละเก้าสิบเก้าบาท
แมน
โอ้กินข้าวอิ่มแล้วสีกปลาแดกสามโตพุ่นเนาะ
นะ ไม่ได้พิมพ์ป้ายประกาศแต่ใช้เสียงเป็นสื่อกลาง
ปลาแดกกับข้าวเหนียวปั้นหนึงเนาะ
เสียงเป็น
นี่ครับเอาเอาเอาก่อนพอ
กระบอกเสียงสื่อกลางให้ทุกท่านได้รับทราบได้เข้าใจ
เอาเครื่องปรุงมาให้หนูด้วย
นะท่านใดที่ได้บูชาโฉนดที่ดินไปแล้วก็อย่าเอาไปทิ้งข้างๆอุโบสถนะจ๊ะนะแม่จ๋านะ
เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เอาไปแล้วก็อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับขึ้นอีกน้อยนึงก็โอเคครับตั้งหลังนี่
นะหยอดไปในหลุมลูกนิมิตนะจะเป็นหลุมเหนือหลุมใต้นะหลุมกลางนะหรือหลุม
นี่ครับคืนนี้ อย่าลืมด้วยครับ บรรกากวยตำบล
ซ้ายขวาด้านหลังก็ได้เนาะ
ตำบลนี้ก่อนคือแม่ ตำบลนี้ก่อนคือบ้านเฮาตำบลนี้ก่อนตำบลละกานั่นบ่ครับ
แล้วแต่นะท่านสะดวกตรงไหนจุดไหนอย่างไร
อะไรนะคะ
ตำบลกาเกาะหรือบ่
นะท่านก็หยอดไปโฉนดลงไปด้วยนะจ๊ะเออ
ตำบลอะไรครับ โอ้ตำบลกาเกาะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
หยอดโฉนดลงไปด้วยแล้วก็
อืมพ่อพ่อแม่อยู่ไกลก็มาให้กำลังใจกันได้เลยครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ตีฆ้องนะให้ดังดังสักสามครั้ง นะเพื่อส่งสัญญาณไปถึงเทพเทวดา
นะครับ เพราะว่ามันก็สิสมบูรณ์แบบแล้วกลางเวทีครับ
ให้ท่านได้รับรู้ว่านะ
นะครับ ขึ้นไฟอีกนิดนึง
ข้าพเจ้าได้กระทำบุญแล้วนะวันนี้นะได้มากระทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะก็ส่งสัญญาณตีฆ้องร้องให้ดังๆสักสามครั้งนะ
อืม นะครับ ให้สมบูรณ์แบบ มีสลักเทเล มีครบหมดครับในการละละเล่น
เออ
นะครับ
อันนี้ก็ขอบอกบอกกล่าวเนาะบอกไปยัง
นี่ครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาเนาะที่ได้มีโอกาส
นี่ครับ
มาร่วมทำบุญปิดทองณวัดลังกาคุณอารามแห่งนี้นะจ๊ะ
สมบูรณ์แบบแล้วครับ นี่ครับร้านค้าก็เยอะแยะเลยมื้อนี้ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ของงานนะส่วนเจ้าภาพนะบริการลูกนิมิตนะที่กระผมได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นะ ก็ฝากเจ้าหน้าที่เราคณะกรรมการนะครับช่วยตรวจสอบนะ ในเรื่องรายชื่อนะ
ฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
พยายามอย่าให้ขาด